วันนี้มาทำน้ำพริกนรกกันค่ะ ปลาทอดนะคะ หรือเป็นปลาย่างก็ได้นะคะ ปอกหอมกระเทียมให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะสำหรับการทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขาดไม่ได้คือพริกแห้งนะคะ ใครลดความเผ็ดใช้พริกเม็ดใหญ่แห้งก็ได้ค่ะ ส่วนของหอมกระเทียมนะคะ เราต้องหั่นให้บางที่สุดค่ะ เพื่อเวลาทอดจะได้กรอบ สามารถนำไปเคล้ากับแป้งทอดกรอบได้นะคะ เพื่อความกรอบมากๆ ใครจะไม่ใส่แป้งก็ได้นะคะ ตามความชอบของแต่ละท่านเลยค่ะ ต่อด้วยปลาฉลาดป่นนะคะ ใครจะใช้ปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะ ตามใจเลยค่ะ เพราะเป็นภูมิปัญญาโบราณนะคะ วิธีแปรรูปของค่ะ ให้ใช้งานได้นานที่สุด ต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ และน้ำมะขามเปียกนะคะ เพื่อแต่งรสให้เป็นสามรสได้แก่เปรี้ยวปลาแรมปลาแรมหวานและเค็มของเกลือค่ะ ขั้นตอนแรกทอดปลาให้กรอบเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเราไปโขลกหรือปั่นจะได้มีความกรอบอร่อยค่ะ จะได้มีความแห้ง ทอดเสร็จแล้วนำขึ้นพักไว้ค่ะ นำหอมกระเทียมมาคลุกแป้งนะคะ ก็ทำการร่อนแป้งให้เรียบร้อยค่ะ นำลงทอดต่อไป ทอดด้วยน้ำมันที่เราทอดปลานะคะ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ เจียวด้วยไฟกลางนะคะ กรอบดีแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ทำแบบนี้จนหมดนะคะ ทอดหอมกระเทียมเจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คั่วพริกต่อค่ะ นำพริกใส่ลงคั่วเลย คั่วสุกแห้งดีแล้วเรามาทำการปั่นรวมกันในรอบต่อไปเลยค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ได้แก่ปลาทอด พริกทอด หอมกระเทียมที่เราทอดแล้ว นำมาปั่นนะคะ หรือจะโขลกก็ได้นะคะ ปรุงรสให้เสร็จสรรพค่ะ ใส่น้ำตาล ใครมีผงชูรสใส่ไปด้วยนะคะ ถ้าชอบความนัว ใส่เกลือป่นแล้วก็มะขามเปียกนะคะ ให้เป็นสามรสค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำลงไปผัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำไปผัดหรือคั่วเพื่อให้แห้งค่ะ ปั่นเลยนะคะ บ้านใครเครื่องไม่แรงพอ ก็เอามาใส่ครกตำได้นะคะ ตามภูมิปัญญาโบราณเลยค่ะ ตำพอแหลกดีแล้วก็นำลงมาคั่วนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ใครชอบให้ละเอียดกว่านี้ก็รอพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วไปปั่นให้ซุยค่ะ เมื่อโขลกได้ที่แล้วนำกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แต่แรกเริ่มนะคะ นำลงไปคลุกเคล้าค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะสุยและแห้งดีค่ะ ก็ทำการบรรจุใส่กล่อง เก็บไว้ได้นานนะคะ ได้หลายเดือนหรือเป็นปีค่ะ เพราะแต่ละขั้นตอนได้ผ่านการปรุงสุกจนแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือน้ำพริกนรกนะคะ สูตรภูมิปัญญาไทยค่ะ ใช้ปลาได้ทุกชนิดนะคะ ในการนำมาทำ น่าทานไหมเอ่ย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็เตรียมมาดูกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ